มีแต่เรื่อง Hello พวกเธอ วันนี้เจเจมีหนังแอคชั่นที่ทั้งสนุกทั้งมันไปกับเทคนิคการแหกคุกขั้นเทพ ที่อยากจะมาชวนพวกเธอไปดูกันนะจ๊ะ เรย์ เบรสลิน ผู้เชี่ยวชาญในระบบการรักษาความปลอดภัย ผู้ออกแบบคุกทุกแห่งในอเมริกา นอกจากเขาเนี่ยจะออกแบบคุกแล้วนะ เขาก็ยังชอบทดสอบการแหกคุกด้วย ซึ่งเขาก็ทำการแหกคุกมาแล้วถึง สิบสี่ แห่ง จนวันหนึ่งอ่ะเขาถูกใส่ร้ายแล้วก็ถูกส่งตัวไปคุมขังที่เดอะทูมคุกที่สร้างจากจุดบกพร่อง มันคือคุกที่ทันสมัยที่สุด และแน่นอนว่าคุกนี้เขาก็ออกแบบมันขึ้นมาเองนี่แหละ ในคุกนี้นะเขาได้เจอกับรอดเมเยอร์ หัวหน้าของกลุ่มนักโทษของคุกแห่งนี้ เรต้องร่วมมือกับรอดเมเยอร์ เพื่อวางแผนจะแหกคุกที่มีความซับซ้อนและก็ระบบความปลอดภัยแน่นหนา รวมไปถึงเทคโนโลยีใหม่ๆที่ยากเกินกว่าจะแหกกันง่ายๆนะพวกเธอ
Code name the Tomb. Phrase anywhere, it's here.
Where is here?
I don't know.
เขาจะทำได้ไหม พวกเธอไปติดตามเรื่องราวการแหกคุกที่มหาโหดนี้ได้ใน ESCAPE PLAN วันพุธที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน เวลา สองทุ่ม ทางช่อง True Movie Hits ช่อง หนึ่งสามห้า และ สองสองสี่ เจเจไปก่อนนะจ๊ะ จะไปนั่งลุ้นบ้าง บ๊ายบาย
Burn this place to the ground.